สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
วันนี้แบบว่ามารวมตัวเฉพาะกิจ
ใช
มากๆเพราะว่าล่าสุดฉันไปพบเจอสิ่งที่น่าสนใจสิ่งหนึ่งมา
เอ่ อ
อะยังไง
ฉันก็เลยบันทึกหน้าจอมาเลย เธอรู้เรื่องแล้วเหรอ เธอรู้แล้วเหรอ
อะไร
เธอ
ก็
พอแค่แค่อย่างนี้อะ
ใส่เสื้อ เธอใส่เสื้อสีนี้มา
เพราะว่ามันมีคอนเทนต์แบบปังปังมากองอยู่ข้างหน้าแล้ว
นั่นแหละส
เอิ อ
ชอบชอบ energy ถ้าเข้า Twitter ช่วงนี้ก็จะเห็นเลย
เออ
เออ เข้าไปนะแฮชแท็กก็จะเห็นเลยว่ามันมีแฮชแท็กแฮชแท็กหนึ่ง
นะ
นั่นก็คือแฮชแท็ก
PUBG Mobile X Blackpink คือ
X Blackpink
Blackpink in your area จริง ๆ
เออ ต้อง
ล่าสุดเข้ามาอยู่ใน PUBG แล้ว
ถูกต้องเพราะ
ทามาเติ้ล
เออ
ผู้ที่อยากรู้ว่ามันคืออะไร
เออ
เธอเข้าไปลองมาเหรอ
ฉันเข้าไปลองมาแล้วก็บันทึก
เอ้ ย
บันทึกหน้าจอไว้แล้วเพราะว่าช่วงที่ฉันไปเล่นอ่ะมันเป็นช่วงที่จะดูคอนเสิร์ตได้แค่เฉพาะช่วงเวลาเท่านั้น
อ่ะ เข้าใจ
มันเลิศหรูอลังการมากเดี๋ยววันนี้จะมา react กัน
เพราะว่านี่คือ
เออ
The Virtual Concert คอนเสิร์ตเสมือนจริงครั้งแรกของ BLACKPINK
คือท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ใครที่แบบว่าอยากสัมผัสประสบการณ์พิเศษก่อนที่จะโดน spoil เพราะว่าเดี๋ยวสักพักเนี่ยจะ spoil แล้ว
อ่ะ
เข้าไปก่อน
เข้าไปดู
เข้าไปดูเองก่อน
ใช่เพราะว่ายังทันอยู่วันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ทั้งวันทั้งคืน
เรียกได้ว่าไปดูช่วงเวลาไหนก็ได้ของวัน
โอ้
ใช่
ที่ สามสิบ สามสิบเอ็ดนี้
ก็คือทั้งวันเลยเข้าไปดูตอนไหนก็ได้เลย
ทั้งวันเลย สี่สิบแปด ชั่วโมงดูตอนไหนก็ได้
เลิศ
เข้าไปดูกันก่อนแล้วค่อยกลับมาดู react ก็ได้หรือว่า
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะโดน spoil นะ
ใช่หรือว่าใครที่แบบว่าอ๋อเดี๋ยวดู react ก่อนแล้วค่อยไม่ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสอะนะ
ก็ได
ก็ดูเลย้เดี๋ยวดูไปพร้อมเรา
ใช่
เออ
เออ
แต่ฉันจะจะบอกว่าฉันตกตะลึงตื่นเต้นมาก มัน
เออ
มันมีความรู้สึกว่าเหมือนฉันได้ใกล้ชิดกับ member ทั้ง สี่คน
เออ
เออ
เกิดความรู้สึกตื่นเต้นมาก มันมีความเขาดาว
เข้าใจ
มีความแบบห้าสี่สามสองศูนย์เราจะไปกันแล้วนะคะ อะไรเงี้ย
โอ้ยน่าร
เออเออเออ
เข้าใจปะ
get
ั ก
เออหน้าคอนเสิร์ตวุ่นวายมากอีดอก
get get
เออ
อยากเห็นเลยอ่ะ
ใช่แล้วพอเข้าไปคอนเสิร์ตอะตอนแรกฉันนึกว่ามันจะเป็นแบนสามารถดูได้แค่หน้าเวที ไม่จ้ะ
ไม่จาก
ขึ้นไปบนเวทีได้หรอ
หมุนได้หมดไปบนเวทีได้เลย
ไม่ มันคือเราสามารถดูมุมไหนก็ได้เลยพีคเพราะว่ามันคือ
ใช่
หรอ
คอนเสิร์ตเสมือนจริงไง
โอ้ยอยากขึ้นไปบนเวที
เออ
ใช่
อ่ะ
แล้วตัวอวตารของเราก็เปรียบเสมือนตัวเราที่เข้าไปโลดแล่นอยู่ตรงนั้นด้วย
แล้ว PUBG Mobile คือออกแบบมาดีมากเลยนะแม่
อืม
ต้องแบบว่าไปแบบว่าออกบัตรก่อน เราก็ต้องแบบว่ามีการซื้อตั๋วตีตั๋วก่อน แล้วได้ตั๋วมาจริงๆด้วยนะ
เออ
ก็เหมือนแบบก็เหมือนเราซื้อบัตรเข้าคอนเสิร์ตจริงๆอืม
ใช่ก็เหมือนเราซื้อไปเข้าห้องคอนเสิร์ตจริงๆเลย
นี่มีการวงสีแดงเลขที่นั่งให้ด้วยนะ
เออ
เฮ้ยสวยมาก
เออเออมีวง
ใช่
มีเลขที่นั่ง มีโซน มีอะไรทุกอย่างเลย
มีโค้ดด้วยอ่ะดีจัง
อีกอย่างหนึ่งนะที่พิเศษมากๆเลยก็คือว่าเดี๋ยวมันจะมีการแบบโชว์เพลง Ready for Love ครั้งแรกใน PUBG Mobile
ว้า
เป็นเพลงใหม่
เพลงใหม่เลย
เอ อ แบบว่าไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อน
ใช่แล้วก็เพลงเต็มๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ปล่อยออกมา
ได้ข่าวว่าจะมี เอ็ม วี ด้วย ได้ข่าวว่าจะมี
อืม
เอ็ม วี เพลงนี้ออกมาด้วย ไม่รู้ว่าจะเป็นเวอร์ชัน Blackpink หรือเวอร์ชัน
อื
ตัวที่เป็นแบบว่า
อวตาร
อวตาร
แต่ที่รู้คือถ้าใครที่อยากดูโชว์แบบเป็นน้ำจิ้มนะ ใน พับ จี
จริง เดี๋ยวเราจะไปดูคอนเสิร์ตพร้อมๆกันอีกรอบหนึ่ง
คือ โบกแท่งไฟก็ได้นะเต้นก็ได้นะ
อืม ใช่
ถ่ายรูปร่วมกับแบ็คพิงได้เลย
ใช่
ในคอนเสิร์ตเลิศ
เก๋มาก
ใช่ ฉันเข้าไปมาแล้ว
อ่ะก็เลยบันทึกมาให้ดูไง
เพราะว่า เก็บภาพมา
ใช่ พวกเธอต้องให้อภัยฉันนิดนึง ฉันอาจจะเดินมั่วนิดนึง
เออเออเออได้
อาจจะแบบว่าอยู่ไม่สุขนิดนึง
ได้
มาตื่นเต้นไง
ใช่นะคะนะเหมือนเหมือนกำลังจะขึ้นเครื่องบินจริงๆ
เออเออเออคอนเสิร์ตจะเริ่มขึ้นในอีก
เออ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 
บง
สี่สิบสามวินาที
ทุกคนถือบงอ่ะ
นี่เธอดูมันหมุนได้
เก๋
นี่ เออเออ
แล้วสามารถตีกันด้วยเหรอ
ถือบง เฮ้เฮ้เฮ้
ใช่ตีตีตีได้ตีกันได้
ตีกันได้
เออเออนี่นี่อ้า
เออ
ซ้อม มึงดุกดิกปะล่ะดุกดิก
ตัวละครอีเติ้ลก็คืออีเติ้ลเลยเนาะ
เบาอ่ะ
ดุกดิกปะล่ะดุกดิกปะล่ะเออ
ชอบอ่ะแบลอ่ะ
เออ วิ่งไม่หยุดนะ
อันนี้กำแพงแล้ว
คอนเสิร์ตจะเริ่มขึ้นในอีกสิบแปดวินาที
มันเหมือนตอนที่กำลังอะอะไรอะรอที่ล็อบบี้
รอรอรอโดดร่ม
ใช่รอขึ้นเครื่อง มึงดูคนนั้นกระโดดสูงมาก
พี่ดอก
คนนั้นกระโดดสูงมาก
ไม่เขาอยู่บนไอ้นี่
อ๋อแทม
ที่เออ
แทมเบอรีนเหรอ แล้ว sound แบบแม่ความ sound อะ
สอง หนึ่งศูนย์ let's go let's go
เนี่ยเดี๋ยวเครื่อง เครื่องบินจะมารับแล้ว โอ้
นี่
โอ้ อลังการมาก
เบอร์กูอยากให้มีคอนเสิร์ตแบบ
อุ้ยโลด
อะไรอย่างงี้ เลิศไหม มีเครื่องบิน
สีสวยมาก
โลดเออเออดูเป็นแบ็คพิงมากอ่ะ
อีกแบ็คพิงเลยดูดิ เครื่อง
เก๋มาก
เครื่องบินแบบ glitter บลิง
ว้าว
อันนี้ก็
ขนลุก
ปีกสวยมาก
โอ้ย
นาง landing นะจ๊ะสี่คน นาง
อุ้ยโลด
นาง landing on stage
โอ้ยเก๋มากต้น
มึงเก๋มากเก๋มาก
เก๋ไหม นี่หน้าเวทีเป็นไงล่ะ เอาวิ่งวิ่งได้เลย
เออ เออ
ดูดูดูจ้ะแล้วชุดนี้มีมีขายนะจ๊ะ
เลิศ
อืม ไป อ๋อเย่อ๋อเย่ ตื่นเต้นอยู่ตอนนั้นอะ
ฟังเพลง
เออ เอาเย่เอาเย่เออเกี่ยวกาดแล้วนะเขาบังเขาบัง มึงดูเจนนี่ดิ
โอ้
มึงมันเลิศมากมันเลิศมาก
เจแรป
เหมือน
โอ้
นี่นี่นี่อีเติ้ลบอก
เออ ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง ตกโง่มากตก ตกชั้นสอง
อีดอกเต้นจนตก อุ้ยมึงแล้ว เขาเขาทำตัวตัวอวตารน้องได้เหมือนมากเลยอ่ะ
เหมือนมากทรงผมเก็บมาครบ ไป
지금 잘 모르겠지 넌 원하면 test me 넌 돌보듯이 뻔해
โอ้ น้องหายตัวได้
เลิ
ยืนดูนิ่งๆมาก
ศ
สองคนนั้นยืนดูนิ่งมาก
ว้า ว
เออเขามีแบบว่าฟังก์ชันให้เลือกด้วย
อ๋อน่ารัก
ใช่ คือตอนนี้หลายๆคนอ่ะก็งงเพราะว่ายังใช้ไม่เป็น
เข้าใจ
เดี๋ยวฉันจะไปแก้ตัววันที่สามสิบ สามเอ็ด อันนี้คือเราควบคุมได้หมดเลยนะที่เห็นหมุนๆน่ะ อีเติ้ลวิ่งอีเติ้ลวิ่งวิ่งหน่อยวิ่งไปหน้าเวทีก่อนนี้หน่อย
แล้วพี่
โอ้ชั้นสองไม่มีไม่มีคนมาแอบเต้นกับฉัน เออไม่พอใจไม่พอใจเต้นกินซีนไม่พอใจ วิ่ง
อ๋อเต้นพยายามจะไปตรงนั้นใช่ไหม
สู้ ใช่แต่มันยากอ่ะกลัวตก ไปสู้ มึงกลัวตกมากมันเหมือนจริงมาก แล้วถ้าแบบเราใส่ เนี่ยมันไม่ถึงอ่ะ จูจูจูเอ
เลิ
อ
ศ
Kill this love
Kill This Love มาต่อเลยจ้า
อันนี้อีก stage เลย
โอ้ อลังการมาก
BLACKPINK in your area
มึงแล้วเปลี่ยน stage ด้วยอ่ะ
ขาวดำนะ
เออ
ขาวแดงนะ
แล้วเขามีให้กดด้วย
ใช่มีให้กดทุกอย่าง โอ้เนี่ยเขากั้นน่ะเขากั้นน่ะมันติดอ่ะ
เดี๋ยวเขาแสดงไม่ได้
อยากไปจับมืออ่ะ
เบียเบีย perfect
เอาเขามีให้กด เออเต้นแล้วอีเติ้ลเต้นแล้ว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 
เวลาเรากด perfect มันจะเต้น
ใช่มันเหมือนเกมเต้นด้วยนะอันเนี้ยเด้อ
บอกยังบอกยัง love
เออ เออ
เลิก
เออ ลิซ่า
เหมือนกันมากอันเนี้ย
อะไรเงี้ย อุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
เข้าบอลเข้าบอล
นางมี bubble นะ
โอ้
เลิศ
เมืองแล้วตอนเล่นอยู่อ่ะมันแบบมันถูกเหมือนเราถูกควบคุมไปเลยอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
อุ้ยอลังการมาก
แล้วตอนนั้นฉันลุ้นมากว่าน้องอ่ะจะเอามือมาจิ้มบอลฉันแตกหรือเปล่า
มันเลื่อนได้ ไป
Let's
Let's kill this love โอ๊ยแตก
เย้เย้
เลิศ
เออหนูเต้นเต้น
เลิศ ตัวละครที่เต้นน่าตบมากเลยอ่ะ
เออ Let's kill this love ลับพะพามพะลับพะพา โอ
ว้า
้
ว
นางลอยนะจ๊ะนาง
โอ้ my god
นางบินไปที่อื่นเพื่อไปแสดงโชว์อีกโชว์หนึ่ง
ใช่นาง อันนี้อันนี้ตื่นเต้นมากเพราะเราต้องเล่นอันนี้เราต้องเล่นจริงแล้วกู miss เยอะมาก กู miss อีแกกู miss เยอะมากเพราะกูเล่นไม่เป็น เดี๋ยวกูจะไปแก้ตัวเนี่ยเห็นไหม
눈
เนี่ย
อีเติ้ลมึงไม่ไปนะ
มึงกูอยากแก้ตัวกูขอโทษ ไป
เจนนี่
เป็นไงล่ะ เล่นคอนเสิร์ตได้เล่นสเก็ตด้วยงงปะ
อุ้ย
เออ
เยอะขึ้นมาบัวละเต้นบัวละเต้น
กดหน่อย กดหน่อยนานจูเซอ่ะอ่ะ how you like that
เลิ
เออ
ศ
อุ้ย
like that ดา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 
อุ้ยเจนนี่เหมือนมาก
บาลาบิงบาลาบงปุ่งปุ่ง
ลิซ่าน่ารักจังเลยลูก
แล้วดูดิ ดูดิ
ลิซ่ามาเต้นตรงเนี้ยน่ารักมี
Look at you now, look at me. How you like that?
Are you like that? เออ
Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that?
อุ้ยอลังการเนาะ
อลังมึงขนลุกนะบอกเลย
เต้นเล่นหน่อย
เลิศ เลิศเลิศเลิศ
Sky is a bird is a bird ไป
เลิศเลิศ
How you like that? อันเนี้ยเหมือนจริงมากใช่
อุ้ยเร็วมาก
ใจวิวนะ ใจวิวนะ
เข้าใจ
ตึกตึกตึกกูอยากให้ไปลองเล่นกันมาก ใครไม่เคยเล่นน่ะ จริงๆ เปิดประสบการณ์เวอร์
อุ้ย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 
อุ้ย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 
เพลงใหม่เพลงใหม่
เพลงใหม่เหรอ
Ready for love
เปิดตัวที่ พับ จี ครั้งแรก เดี๋ยวจะมี เอ็ม วี ออกมาด้วย
ล่าสุดเปิดตัวที่ พับ จี แล้วหนึ่ง
เออ เพลงใหม่หนึ่ง เพลงนี้ feel สวย มีปีกให้ด้วย ถ้าอยากบินนะบิน บินไป
มึงมันลดมาก
บังมากบังมาก
บางบางหนู
เออ หนู หนูเพิ่ง landing อ่ะหนูตกเลย
ต้องรอกดรอกด
เออ ปีกไม่ได้มาให้ตลอดนะ
อุ้ยมงกุฎมงกุฎมงกุฎ
เออมงกุฎสวยเนาะ แบ็คพิงเวอร์อะ
ไปกดเข้าไปข้างในสิ
เออ
บินไปไหนเนี่ย
อยากเห็นใกล้ๆอะเติ้ล
อยากไปดวงจันทร์ กูอยากไปดวงจันทร์ อยากไปดวงจันทร์
อีเติ้ลกูจะดูน้อง ว้าวว้าว
เออ
อ่ะนางไปแล้ว นางบินไปแล้ว เออ กูภูมิใจในตัวเองว่ะ
Here I am, I'm ready for love.
อ๋อ แล้วปีกมาตอนท่อนฮุกก็ดีเลิศ
อุ้ยหัวใจ
บินเข้าหัวใจไปสิเติ้ลบิน
อีเติ้ลเหมือนคนควบคุมร่างกายไม่เป็นนะอีดอก
อย่าว่า มันตื่นเต้น รถฟงรถไฟก็มีนะ นี่ยังไม่รู้ว่าฟังก์ชันมันเป็นยังไงบ้างอ่ะ อ่ะอยากมองดินมองฟ้าหน่อย เออ อ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เออ มาหน้าเวทีเลย
อุ้ยพอเข้าใกล้ก็ดังขึ้นเนาะ
อืมใช่
เอ
มันตามเสียง
โอ
Ready for love
้
นี่ไวรัลนะจ๊ะ
อลังการ
เลิศ
ภาพเนี้ย
มากอลังการมาก
เป็นปก comeback ได้เลยนะ บอกเลย
อลังการมาก
Ready for love
นั่งบนดวงจันทร์เนี่ย
เพลงใหม่น้องอยากฟังแล้วเต็มๆอ่ะ
แน่
เออ
เลิศ
คิดซีน
เลิ
มีให้เลือกสอง
ศ
acc นะจ๊ะ ได้อยู่ center หมด มึงดูลิซ่าก็ลิซ่าเถอะนี่
อันนี้สามารถแปะสติกเกอร์ได้
การแต่งตัวอีเติ้ลนะ
มึงแล้วกูแปะนานมาก กูแปะไม่เป็น
มึง
มึงดูกูแปะนู่นจะจะจะเลื่อนแต่มันคือการแบบนี้ดู
โอ้
มือสั่นไปหมดดู
มึง
อ๋อมันแปะสติกเกอร์เองได้ด้วย
ใช่ เลือกสักที่เติ้ลเลือกสักตรง
แล้ว
ทำไมถึงไม่แปะตรงเท้าวะทำไมไม่แปะที่แบบ
ไม่แล้วตกแต่งอะไรอ่ะ
คลีนคลีนนะ
ตกแต่งมั่วๆแม่ มันสวยนี่ มันแชร์ได้เนี่ยฉันมาถึงพารามากบ
ทำมากบ
ไม่แล้วเธอเชื่อ
ชื่อ account
เธอภูมิใจกับการตกแต่งอันนี้จริงๆหรอ
บันทึกแล้ว
บันทึกแล้ว
เอออุ้ย AirDrop
เอาแชร์ด้วยแชร์แชร์กดแล้วแชร์
เธอฉันได้ถ่ายรูปกับน้อง นี่ ได้รับกราฟิกแบ็คพิงด้วย
อุ้ยจริงเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่เขามีกราฟิกให้ด้วย
เหมือนแบบเป็น feel ทำภารกิจเงี้ยหิรอ
เล ศอื
ใช่ ไม่ได้ทำไม่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะ
ม
มาเอาบัตรนะจ๊ะ
เออ
เอ
ได้รับรางวัลนะจ๊ะสิบใบนะจ๊ะใช่
อ มึงแต่ชุดน้องมีขายป่ะ
อันนี้เติมเหรอี
ม
ก็คือเราสามารถแต่งตัวเป็นลิซ่าก็ได้ใช่ป่ะ
อันนี้คือเติมปะ เอ
ฉันอยากเป็นลิซ่าฉัน
ใช่
อ
อยากเป็นเจนนี่อ่ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างมันมีมันมี
โอ้
ถอดแบบมาจาก stage เลยจ้ะ
เลิ
อุ้ย
ศ
นี่คือ outfit ที่จะขาย
อยากได้ชุดโรเซ่เวอร์เป็นผู้หญิงแบบแก่วๆอ่ะแก่วแก่วแก่นแก่นๆอ่ะ
อุ้ยฉัน
อืม
อ่ะเซตนี้ชุดโรเซ่สนะ
เออจริง
สนะมีเซตต่อไปไหม
ต้องมีนะวะอันนี้ Love Sick Girls
สีส้ม
อยากเป็นเจนนี่
ฉันจะเป็นโรเซ่เหมือนเดิม
โรเซ่ชุดสวยตลอดเลย
อืม
ลิซ่ากางเกงก็ได้
ได้ไม่ติด
อืม
โอ
โอ้
โห
้
อันนี้เป็นชุดดูดูดู
จีซูเท่านั้น
เจนนี่
เจนนี่ก็เลิศ
เออเจนี่ชอบ
อืม
นี่โค
ชุดน้อยชิ้น
นี่ชุดที่ไปโคชลาเธอ
ใช่ใช่ใช
เออเออเออ่เออเออ
ที่ขึ้นโคชลานะ
ว้าย
This love
เจนนี่เท่านั้น
โอ้จริง
อืม
มันมันเหมือนมีความไทยหน่อยๆเนอะ
อุ๊ย แต่ลิซ่าเท่ว่ะ
เออว่ะ
นอลิซ่ากางเกงดีมาก
เชี่ย
แล้วแล้ว detail ตรงเนี้ยเธอ
เอ
detail ตรง
ดูเซ็กซี่
อ
กางเกงอ่ะมันเลิศอ่ะ
อ่ะ เจนนี่กับลิซ่าซื้อสองชุด
วิ่งคงธรรมะทแมงอยู่ในเกม
อ่ะจริงจริงจริง
เดือน เดือนหนึ่งไม่ตั้งสามสิบวัน ก็วันละชุดไปเลย
ก็เปลี่ยนเออ
อื
เออก็วันละชุดไปเลย
ม
เออเป็นวันละ
สิคะ
member อะไรเงี้ย
ดี อยากอวยยศ
ความอลังการความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นได้
อืม
มันต้องแบบ
อืม
ลงทุนแบบนี้แหละเออ
เข้าใจปะเออมันดีอ่ะ
แล้วแบ็คพิงก็คือแบบ mass ไม่รู้จะ mass ได้ไงอ่ะ
ใช
อ
เข้าใจ่ปะคืออันนี้ต้องพูดนะว่า
ืม
PUBG เขาก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยมอยู่แล้ว
เขาแมสอยู่แล้ว
ถูก
ทั่วโลกเลย แล้วแบ็คพิงเข้าไปอยู่ใน
อืม
PUBG อ่ะ เข้าไปอยู่แบบ เข้าไปอยู่แบบเข้าไปอยู่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เข้าใจปะ
นอกจากชุดยังมีเสียงของน้องๆด้วยนะ
อุ๊ยเสียงในเกม
อ่
เสียงใน
ใช่ไหม
า
ไปฟังไปฟังไป
เกม
อยากฟังอยาก
ฟัง
เสียงในเกม
ฟัง
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้เปิดขายหรือยังนะคะ
เออเออเออ
อุ๊ยอยากได้ อุ๊ย
อืม เป็นภาษาเกาหลี
อุ้ยน้องใครพูดอ่ะ
น้องพูดสิ
들어간다. 내가 커버할게.
นี่ นี่เสียงจีซู
자, 가자. 내가 뒤를
ค่ะจ้า let's go ค่ะจ้านะ
엎드려. 이곳에 총이
โลดโลดโลด
เยอะเ
있 어.
โลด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 
ด
นะเสียงจีอันนี้คือเสียงจี
จีซ
เออเสียจีซ
ซู ทั้งหมด
ู
ู
อ่ะอยากอยากฟังเสียงใครฟังเสียงใครเจน
เรียงเลยเจนนี่บ้าง
เรียงเลยเจนนี่เจนนี่บ้าง
อ่าเจนนี่เสียงเจนนี่นะเดี๋ยวฟังคาจะของเจนนี่หน่อย
내가 커버할게.
เฮ้ยมา
자, 가자. 내 가 뒤를 맡을게.
คาจะ
함정이야. 다들 모여.
โลด
철 수.
นะ เป็นไงเสียงน้องเจนนี่
ไปไปต่อไปต่อ
โลเซ
Charge.
เออ
โช
Cover me. I need a gun.
ภาษาอังกฤษ
อ่าภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษอืมลิซ่าก็ต้องภาษาอังกฤษแน่
เออน่า
ชา
เลยอ่ะ
จะเป็นภาษาอังกฤษ
Don't shoot. Don't shoot. Get down. I got a gun.
Get down.
I get a gun.
Fall back to safe zone. Fall back. I'm going in.
โอ้
อ๋อ
I'll cover you.
ย
เสียงลิซ่าน่ารักมาก เสียงลิซ่าน่ารักมาก
I'll take the back. There's an ambush. Form up. Help! Spread out. Get in a room. Charge. Cover me. I need a gun.
ลิซ่าไปพากการ์ตูนได้เลย
ใช่
เมื่อกี้
เออ
เมื่อกี้ได้ดูเป็น outfit เวอร์ชัน ทู ดี แล้ว
อ่าฮะ
ที่เปรียบเทียบกับแบบรูปน้อง
อ่
อ่าว่าถอดแบบมา
อ่ะ
า
ใช่
เลย
ทีนี้ลองเข้าไปดูในเกมที่เป็นสามมิติบ้าง
ไปดิ
เออ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อ่า
Love Sick Girl Rose
มีบอกรายละเอียดด้วยนะ
เธอ
อืม
อืม
มันดีอะ
มันดีเนาะ
อืมอ่า นี่ใคร นี่ใคร
เจนนี
เจนนี่่
กระโปรงสวยมาก
เอ
Love Sick Girl ของเจนนี่ไง
อฉลุนะ ยีนฉลุนะ
อื
อืมอ่ะ
ม
โอ้ยจีซ
เลิ ศจีซู
อุ้ยเท่นะ
อืม
ดีดีเลย
อืมแขนเสื้อน่ารักจัง
อันนี้ยีน
ชอบแว่นจัง
เนคไท
อืม
อืมนะโอ้
โอ้โอ้
เอ
ชุดลิซ่า
อ
แพง
สวยชุดลิซ่าสวย
ชุดลิซ่าก็คือถอดข้างนอกออกแล้วไปซ้อมเต้นต่อ
จริง
อืม
ก็คือ <laughs> อยู่ในเกมก็คือเต้นได้บอกเลย มีให้ดูแล้วทุกคนเข้าไปดูเครื่องใครเครื่องมันได้เลย
ใช่
เข้าไปตกแต่งกันได้เลยนะคะ
เออ
ไปค่ะ
ยังขาดอีกหนึ่งชุดเพลงใหม่ไง
อ่
เออ
เรายังไม่ได้ดูชุดเพลงใหม่
า
ขอดูชุดเพลงใหม่
ไปดีไปดีไปดี
เลย
หน่อย
ไปดี
เออ ไปดูชุดเพลงใหม่หน่อยชุดไง
Ready for Love ป่ะ
นี่จีซู
เออ
ชุดเพลงใหม่เพลงล่าสุด
Ready for Love ไง
ใช่ Ready for Love อันนี้ชุดใน Ready for Love
อุ้ยชอบความเต้นให้ดู
มีมีเออ มีชุดแล้วก็ท่าเต้นด้วย เป็นไงล่ะ ลิซ่า
อืม
Ready for Love
อุ้ยเจนนี่
เจนนี
เจนนี่ Ready for
่
อุ้ยเจนนี่ชุดสวยอ่ะเลิศเริ่มโรเซ
Love เออ โรเซ่โรเซ่ดำล้วนนะจ๊
่
เอ
ะ
อุ้ย
เลิศ
อ
สวยนะชุดแบบหนังๆด้วย
เออ
แต่
ปะ
อืม
character แขนเขาคล้ายๆ
จี
จีซ
กันนะ
ซูจีซู
ู
เออ
แขนมีความแขนตุ๊ก
แขนโตแขน
อืม
อืมแขนตุ๊กตา
พองแขนตกพอง
เออ เป็นไงล่ะ
และขอย้ำ
อืม
เออ
ว่าไอเทมที่ซื้อได้ในเกมตอนนี้อย่างที่เราดูกันไปนะคะก็คือจะมีเสียงของน้องๆ
อืม
ใช่
ทั้งเวอร์ชันเกาหลีและอังกฤษด้วย
ทั้งสี่คนเลย ใช่มีสองเวอร์ชันเลย
เป็นแพ็คเสียง อืม
ใช่ชอบใครเมนใคร
เอ
ก็
อืม
อ
ไปเลือกใช้ได้และและและยังมีชุดอีก
ชุดเนี่ยคือเลิศนะเพราะมาถึง
เออ
ถูก
สี่เพลงห้าเพลงเลยนะ
ใช่อย่างเช่นแบบดูดูดูเน
อืม
เอ
าะ
อหรือว่าจะเป็น
เออ
How you like that
Kill This Love
เอ อ Love Sick Girl
เออ
อืม แล้วก็เพลงใหม่ไงมีชุดแล้วนะ
Ready for Love ไง
เออ
ใช่ ซึ่งยัง ซึ่งยังไม่เคยเห็น BLACKPINK ใส่นะหมายถึงว่า BLACKPINK
เธอ
เห็นแค่อวตาร
จริงๆอ่ะ
มันเก๋นะปกติเวลาแบบแบ็คพิงเขา
เออ
comeback ใช่ปะ
เออ
พวกอย่างเราเราก็จะรีบไปสำเพ็งเพื่อ
ไปซื้อชุด
เออ
ไปตัด
มา
ตัดชุด
ชุด
ถูก
อืม
แต่อันเนี้ยเราสามารถแต่งตามน้องได้เลยใน
ต้อง
PUBG
เพราะว่า
เออ
รวดเร็วทันใจ
มันมีอวตารมาแล้ว
ใช
และเรามั่นใจ่ว่าชุดเนี่ยน่าจะเอามาจากของจริง
Official แน่นอน
เออ ฝากติดตามแคมเปญอันยิ่งใหญ่นี้ด้วยของ PUBG Mobile
ถูกต้องค่ะสำหรับ
เนาะ
PUBG Mobile X BLACKPINK เนาะ
BLACKPINK นะคะ
The Virtual Concert นั่นเองนะคะ
เออ คอนเสิร์ตเสมือนจริงแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ
ใช่ แล้วก็ไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆด้วย
ใช
เพราะมันต้องใช้เทคนิคหลายอย่างมากกว่าจะได้ตัวอวตารมา
่
ใช่นะคะ ช่วงที่แบบว่ายังไม่ได้ไปเจอน้องๆเนาะยังแบบว่าโรคระบาด
ยังไม่มีคอน
ก็ยังไม่หายไปเนาะช่วงแบบยังไม่สามารถใกล้ชิดกันได้เนี่ย เราก็ไปแบบว่าอุ่นเครื่องรอก่อนเนาะเพ่ราะอย่างที่บอกว่าข้างในคอนเสิร์ตนั้นน่ะมันเสมือนจริงจริง
ใช
จริง
มันสามารถแบบว่าโบกโบง เต้น ชูป้ายป้ายป้ายเชียร์
แล้วแต่เราเลย
เออ หรือว่าแม้แต่ถ่ายรูปและทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันสามารถออนไลน์โดยการที่เราสามารถแคปหรือแชร์ได้
แชร์ได้เลย
อืม
ใช่ ถ้าอยากเข้าไปดูของคนอื่นๆ
เข้าไปในแฮชแท็ก meet me in the virtual นั่นเอง
เออ เราก็จะได้เห็นคนอื่นๆเขามาแชร์กัน
ใช
นะคะอย่างที่ได้เห็นไปใช่ไหมคะ
่
เวลาที่เราดูคอนเสิร์ตเสร็จแล้วเราก็เข้าไปตกแต่งแบบติดติ๊กกงติ๊ก
อ่าฮะ
อืม
เกอร์เออ
อ่าอันนี้หรือว่าก็เป็นบัตรคอนเสิร์ตอะไรว่าไป
ขอบัตรคอนเสิร์ต e-ticket
ใช่เออ ใช่ เสร็จแล้วก็แชร์
เออ
พอแชร์ปุ๊บเนี่ย ก็จะได้รับกราฟฟิตี้แบ็คพิงฟรีด้วย
อุ้ยดี
โหลดเย้
อืม เย เป็นไงล่ะ เหมือนกลับจากคอนจริงๆ
ใช่ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่แบบว่าเออคิดถึงบรรยากาศคอนก็เข้าไปดูในคอนใน
อืม
PUBG Mobile ได้เลย
เออนะคะ
สำหรับ BLACKPINK เนาะ
ใช่ แล้วก็ฝากติดตามหนังหน้าโรงด้วยพี่เจมส์
ใช่ฝากติดตาม PUBG Mobile เมื่อกี้แล้วฝากติดตาม BLACKPINK ไม่พอ
ใช่
วันที่สามสิบเอ็ดนี้จะไปดูคอนเสิร์ตยังไม่พอ
เออ
ฝากติดตามหนังหน้าโรงด้วย อันนี้ดูได้ทุกวันเลยนะคะ
เออ
ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด
กด subscribe
Subscribe และสำคัญคือ
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
กินเยอะไอ้ยะ
Area.